อ้าวเดี๋ยวก่อนที่ก่อนฝึกจับกีตาร์นะครับ ดีดหรือซ้อมเปิดแอปมานะครับ ได้รูปนี้นะครับ ตั้งสายก่อนนะครับ 6 5 4 3 2 1 เป็นเสียงอย่างนี้ครับ E A D G B E นะครับ เสียงสายเสียงที่ 6 เป็นเสียงมีนะครับ เสียงตัว E นะ สายที่ 5 เสียงลา ลาแบบนี้นะครับ สายที่ 4 เป็นเสียงเร นี่ครับ เสียงเร สายที่ 3 เป็นเสียงซอนนะซอนแบบนี้นะครับ สายที่ 2 เป็นเสียงที สายที่ 1 เป็นเสียง E นะครับ แต่เป็นว่า E เสียงสูงกว่าเส้นที่ 6 นะครับ ตามนี้เลยนะครับพอตั้งเสียงตามสายได้แล้วก็ไปเริ่มฝึกกันเลยครับ